วันนี้นะครับเราก็จะมาวาดตัวอักษร3มิตินะครับ ที่เราสามารถมองเห็นแล้วดูลวงตานะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะมาวาด กล่องสี่เหลี่ยมนะครับ รูปทรงสี่เหลี่ยมขึ้นมาก่อนนะครับ เพื่อจะเป็นโครงสร้างของตัวอักษร เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาเขียนโครงสร้างของตัวอักษรนะครับ ว่าเราจะเขียนเป็นข้อความอะไรนะครับ แล้วก็มาใส่ส่วนความหนาของตัวอักษรนะครับ ความหนาของตัวอักษรนะครับ ก็พยายามให้ มีขนาดที่เท่ากันนะครับ เพื่อที่จะได้ออกมาสัดส่วนที่สวยงามนะครับ หลังจากใส่ความหนาของตัวอักษรเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ในขั้นตอนนี้นะครับ เราก็มาใส่ส่วนความสูงตัวอักษรนะครับ โดยความสูงของตัวอักษรนะครับ เราก็จะให้อยู่แนวเดียวกับความสูงของกล่องนะครับ ที่เราเขียนไว้ตั้งแต่ตอนเริ่มแรกนะครับ แต่ละเส้นของความสูงตัวอักษรนะครับ ก็พยายามให้อยู่แนวเดียวกันนะครับ หลังจากเราเขียนเส้นของ โครงสร้างตัวอักษรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาลบส่วนต่างๆนะครับ ที่เป็นโครงสร้างกล่องสี่เหลี่ยม ลบออกให้หมดนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ เราก็มาเขียนส่วนที่เป็น ร่องลึกนะครับของตัวอักษรที่โผล่ขึ้นมานะครับกำหนดขึ้นมาก่อนนะครับ ก็อาจจะมีตัวอย่างเป็นรอยแตกของฝาผนังนะครับ ไว้สำหรับในการเขียนนะครับ แล้วก็เขียนนะครับรอยแตกของฝาผนังไปตามทิศทางต่างๆนะครับ แล้วแต่นะครับตามอิสระได้เลย มาถึงขั้นตอนในการตัดเส้นนะครับ ก็ใช้ปากกาดำนะครับ ตัดเส้นนะครับ ความหนาของตัวอักษรนะครับ ความสูงของตัวอักษรนะครับ ตามโครงสร้างที่เราเขียนไว้ตอนเริ่มแรกเลยครับ การตัดเส้นลายแตกของฝาผนังนะครับ ก็ดูจากแบบนะครับ แล้วก็มาเขียน ทิศทางของลายแตกของฝาผนังนะครับ เราก็อาจจะเพิ่มเติมแต่งขึ้นมาได้นะครับ ให้มันมีมากขึ้น หลังจากที่เราตัดเส้นเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ถึงวิธีการลบเส้นภาพร่างต่างๆออกให้หมดนะครับ ให้เหลือแต่เป็นเส้นปากกาดำที่เราตัดเส้นไว้นะครับ ลบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็นำเศษของยางลบนะครับ ไปทิ้งถังขยะเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยนะครับ การร่างภาพนะครับ ร่างตัวอักษร ความหนาตัวอักษรนะครับ การตัดเส้นนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ การลงสีครับ